ป๊าดโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับ Mahjong Ways สองกับผมโคตรหยองท่านผู้ชมวันนี้มา
快点吧，
เอ่อทุนห้าพัน
花都谢了。
นะครับเติมมา ห้าพัน อยากจะ bet ยี่สิบนะครับ auto ไปห้าสิบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามท่านผู้ชมนะครับผมรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามครับ อืม อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับมาลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
二条，
อืม
东园一点红，
โอ้
五条，五条，
วิทำไมมันไม่มาพร้อมกันไปเลยเนาะ scatter เนี่ย เออ
五条，
วิวายคูณห้าโอ้โห big วง big win ต้องมาละ อืม
东园一点红，
สวย สวยมากนะฮะ
二条，
อุ้ยอุ้ยทำไมไม่มาพร้อมกัน
东园一点红，
หืม โอเค
二条，东园一点红，三筒，
อัดตัวเดียวโอ้โหยังไม่เห็น free game นะครับ
东园一点红，
อ่ะใครก็มารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามด้วยนะครับรับชมคลิปเพื่อความสนุกครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิง
二条，
ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เออ เพิ่ม bet กันต่อไปสัก
好歹让我吃一个嘛。
สามสิบไม่ ไม่มี bet สามสิบหรอวะ อ่ะสามสองก็ได้ไม่ไม่แย่ไปนะครับไป ได้แตะสักหมื่นได้นี่ไปแน่นอนครับ
五条，东园一点红，
เอ้า มาดิ แม่ไม่เบ็ดร้อยไปเลยวะโธ่
东园一点红，
วายคู่มีแน่นอน มีแน่นอนคูณหก โอ้มีแน่อาจจะมีคูณสิบคูณสิบ มาดิครับ เอาดิครับ โอ้โห คูณสิบเน้นๆนะผู้ชม หวานเจี๊ยบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหกพันเจ็ด แปดเก้าสิบ อีกสี่พัน จบจบ อยากได้สักหมื่นหนึ่งนะครับ ถ้าได้สักหมื่นหนึ่งก็น่าจะเฟี้ยวๆนะครับผม
五条，
เออ
二条，
วิ วิ โอ้โหนี่ดึงอีกนิดเดียวโอ้โหท่านผู้ชม มันต้องจบในฟรีนี้แหละ เอ้ยมันต้องจบในฟรีนี้แหละ เลขกี่หมุนเลขสี่หมุนนะครับตอนนี้เรามีแปด เก้าสิบขาดอีก สองพัน ผมเลิกเลยหรือว่าเลิกตอนนี้ก็ได้นะ ไป ขาดอีก สองพัน เน้นๆโอ้โห โอ้โห โอ้โหปัดทอง บวก สามพัน พอใจไหม ยังครับคงต้องไปต่อสักหน่อยนะผู้ชม เสียดายมันไม่จบจบไปเลยวะกลัวมันเสียคืนเนี่ยตอนเนี้ย
东园一点红
วายโอ้โหไม่เชื่อมให้ scatter ผ่านไปผ่านมา ผ่านมาแล้วผ่านไปนะครับ อ่ะสวัสดีกันด้วยตอนนี้ได้มาสี่นาทีแล้วได้มาหนึ่งฟรี ได้ลุ้นสุดๆนะครับเกือบไปแล้วท่านผู้ชม อยากได้สักหมื่นหนึ่งนะกำไรเราก็ ห้าพัน ประมาณนั้นถ้าเราเลิกตอนนี้เราก็บวก สองพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะผู้ชมนะเทียบกับทุนที่เรามาก็ ห้าพัน มันก็ต้องมันต้องได้อีกสักนิดหน่อย เออ มันต้องอีกนิดนะอีกนิดนึงนะผู้ชม เพิ่มเบ็ดสู้ซะหน่อย เพิ่มเบ็ดสู้สักหน่อย เพิ่ม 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 มีคูณห้า แล้วก็ เอ้ย โอ้โห มันก้ำกึ่งอีกแล้วท่านผู้ชมมันแบบว่าจ่อแล้วจ่ออีกไอ้พันเดียวพันกว่าจบจบให้สักที ฮึบโอ้โหสองตัว scatter สองตัวแล้วก็มานี่อีกหนึ่งตัวบ้าบอ บ้าบอคอแตก ไปไปสี่สิบ ใกล้ความหวังยิ่งใกล้ยิ่งเสียยิ่งใกล้ยิ่งสูงยิ่งสูงยิ่งหนาวไป คือแบบว่าเสียสุดๆจะจบก็ไม่จบ นะครับมาอีกแล้ววายแน่นอนมันต้องจบ เก้าพัน โอ้โหเป็นไรมากปะเนี่ย หรือว่ามันควรเลิกไปเลยวะท่านผู้ชม เก้าพัน นี่แหละ เลิกมันตรงนี้แหละหรือเปล่า แม่งเอ้ยถ้าเราบอกว่าเราจะได้หมื่นมันจะจ่ออยู่ที่ เก้าพัน ตลอดเลยนะผมนี่เป็นตลอดเลย ประจำเลยนะท่านผู้ชม แล้วเราบอกว่าเออทำไมเราไม่อยากบอกว่า ได้อยากได้สักหมื่นเอ็ดหมื่นหนึ่งพันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้หมื่นอันเออเป็นไปได้ปะ เกี่ยวกันไหม เป็นไปได้แล้วเนี่ยเฮ้ย เป็นไปได้เนี่ย ใจไม่แข็งพอ ใครใจแข็งไปกันต่อโอเค โอ้ยมันพูดถึงนึกว่าจะไม่ถึงถึงแล้วท่านผู้ชมเรียบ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 ร้อยโอเค จบกันที่หกนาทีนะครับเรียบร้อย พอใครไม่พอไปต่อเลยนะครับผมไม่ไปอุ้ยเสียดายตัวนี้นะถ้าไอ้มังกรแดงมังกรแดงก็คือตัวนี้เนาะลงช่องที่สองนี่บอกเลยนะว่ากรีดการ์ดแน่นอนว่าตัวนี้จ่ายแพงมากนะครับ ตัวนี้จ่ายแพงมากนะถ้าลงช่องนี้โอ้โหแล้วคูณห้าด้วยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหเดือดแน่นอนนะเสียดายนะครับท่านผู้ชมนะแต่ก็ ไม่ไปแล้วนะครับเลิกแค่นี้ถือว่าเอ้ยนี่ตัดเล่นเศษซะหน่อยแล้วกันนะดูดิว่าผมปั้นทุนเก้าสิบบาทเป็นทุนร้อยเออเป็นทุนสองร้อยได้ไหมดูดิ เห็นไหมถ้าผมเล่นต่อนี่เสียเลยเห็นไหมดูนะ วิบ้าบอ นะครับเล่นไปตรงนี้มันยังไงก็อย่าเฮ้ย โอ้ย แคปไว้ก่อนเอาไปอวดเพื่อน ปึ๊บ โอ้ยตายแล้วมาบอ โอ้ยตายแล้ว เฮียกวนตีนนะอันนี้ อันนี้ออกแนวกวนตีนนิดนึงครับ เออแต่โอ้โหบ้าไป ไอ้เหี้ย แล้วฟรีในฟรีแม่นึกว่าจะฟรีในฟรีไอ้เหี้ยเอ้ย รถเบ็ดเล่นผมแล้วโอ้แต่ดีแล้วแหละนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแตกไม่แตกนะครับเออเนาะ พอแล้วแหละท่านผู้ชมนะครับจบจบ ไม่ต้องไปต่อนะฮะพอแค่นี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชมนะครับโอ้โหว่าจะหยอกเล่นๆไอ้เหี้ยเข้าฟรี <coughs> อืม อุ้ย
二条，五条，三筒，东园一点红。
วู้ <coughs> จะถึงสองร้อยไหม โอ้โห
二条。
二条，
四倍，
二条，
六倍，两倍，
三筒。
四倍，六倍。
โอ้ <coughs> ไป เจอกันนะครับ ผมเจอเซอร์ไพรส์ดอกสุดท้ายงงมาก ป้าบอคอแตก ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลด bet เพื่ออะไรวะ ใครมันจะไปรู้ล่ะ ไป เจอกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
Nossa.